สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาทำ Pick a Card นะคะ เป็นการอัปเดตนะคะพลังงานนะคะ ก็คือเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะณตอนนี้นะคะ ใครคนนั้นที่คุณคิดถึงนึกถึงนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ มีให้เลือกนะคะสาม ตัวเลือกนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่งนะคะใบนี้นะ ตัวเลือกที่สองนะคะ ตัวเลือกที่สามนะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อไพ่กันนะคะ เดี๋ยว มีโอกาสน้องจะไปซื้อสำรับใหม่ๆมานะคะ ตอนนี้ใช้แบบเดิมไปก่อนเนาะ ก็วันนี้มาแบบ เจอหน้าค่าตากันบ้างนะคะ คิดถึงเพื่อนๆนะคะ อ่ะหนึ่งนะคะสองสามนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ตอนนี้นะ แล้วเราไปดูกันที่ทีมที่หนึ่งเลยนะ ค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆทีมที่หนึ่งนะ มาดูกันว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาคนนั้นนะคะ รู้สึกยังไงกับคุณ นะ ทีมนี้นะคะ มาดูความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณหน่อยนะคะ วันนี้ก็ทำคลิป ลงดึกหน่อยนะ มีจังหวะและโอกาสนะคะ ขอดูค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ ก็อาจจะมีเสียงเด็กๆนะคะ อ่ะ หนึ่งเหรียญนะคะ หนึ่งเหรียญ อืม เขารู้สึกยังไงกับคุณ รู้สึกว่าเขาอยากพูดกับคุณนะคะ เขา อยากคุย อยากสื่อสาร อยากบอกความในใจ อยากบอกความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนะคะ เขาอยาก เอ่อ เอาความรักนะคะ ที่เขามีเนี่ย อยู่ในมือเขาเนี่ยมอบให้กับคุณนะคะ อืม คนคนนี้นะ รู้สึกว่า เขามีเท่าไหร่เขาก็ให้คุณหมดนะคะ ณ ตอนนี้ หมายถึงว่า เรื่องของความรู้สึกนะ อ่า จริง คือมีเท่าไหร่ก็ให้คุณหมดนะคะ เขาให้คุณหมดใจ คนคนนี้ อืม เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกคะ เจ็ดดาบ ไพ่เจ็ดดาบ สำหรับ เอ่อ บางคลิปนะคะ มัน มัน มันก็ เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะ เอ๊ะ ลังเลหรืออะไรยังไง หรือแบบ ซิกแซกเก่ง หรือว่า มีความลับอย่างเงี้ย แต่ สำหรับ ทีมที่หนึ่งนะคะ คลิปนี้ นกรู้สึกเลยนะคะ เอ่อ เปิดไพ่ออกมา นกรู้สึกว่าเขาเก็บซ่อนนะคะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณน่ะ เหมือนเขาไม่กล้าที่จะบอกคุณนะคะ คนคนนี้ นกรู้สึกเหมือนกับว่าเขาเป็นเด็กถือเหรียญ เขาเหมือนกับเขามีไม่พอหรือเปล่า เขามีเท่าไหร่เขาให้คุณหมดนะ ทีมที่หนึ่ง เขาให้หมดใจเท่าที่เขามีอ่ะ อืม แต่เหมือนกับ เขา เขาเก็บซ่อนอารมณ์ความรู้สึกของเขาไว้ด้วยความที่เขาอาจจะ ไม่กล้าที่จะบอกคุณ ไม่กล้าที่จะแบบสื่อสารกับคุณน่ะนะคะ เหมือนมีความละล้าละลัง The Emperor เห็นไหมนกรู้สึกว่าอย่างนั้นจริงนะ คือคุณเพื่อนๆทีมที่หนึ่งคุณ น่าจะค่อนข้างที่จะ เพียบพร้อม ทุกๆอย่างนะคะ คุณคนนี้ เอ่อ หมายถึงตัวคุณอะอืม เก่ง มีอำนาจ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี มีความพร้อมนะคะ มีความมั่นคง นะ แล้วดูเขาสิคะ เป็น เด็กถือเหรียญนะ นกรู้สึกว่า เขาไม่มีความมั่นใจนะคะ หรือเขาไม่กล้าที่จะบอกความรู้สึกกับคุณนะคะ สามถ้วยนะ เขารู้สึกไงกับคุณ นกรู้สึกว่าเขาชอบคุณมากแหละ เขามีความสุข เขาอยากเจอคุณนะคะ เขาอยากจะบอกความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณว่า เนี่ย เขามีคุณแล้วเขามีความสุขมากๆนะ อืม อยากพูด อยากคุย อยากเข้าหานะคะ ในบางท่านก็เจอกันแบบ อาจจะอยู่ในกลุ่มสังคมแบบทำงานด้วยกัน หรือว่าเจอกันในงานเลี้ยงก็ได้นะคะ สถานที่ที่มีเครื่องดื่มก็ได้นะ Justice ค่ะ เขาจริงจังนะคะ เขาชัดเจนนะ คุณคนนี้ อืม จริงจังชัดเจน แล้วก็ เขาเป็นคนที่ ถามว่าเขารู้สึกไงกับคุณ เขาอยากชัดเจนกับคุณนะคะ เขา เขาอยากมีทั้งความมั่นคงนะคะ ที่ให้กับคุณ คือนกรู้สึกว่าเขา ถ้าเขายังมีดีไม่พอ หรือไม่พร้อมเนี่ย มันเหมือนกับมันไม่แฟร์กับคุณนะคะ ในความสัมพันธ์เนี่ย คือประมาณว่า มัน มันไม่คู่ควร หรือว่าเขาอยากจะให้คุณกับเขาอ่ะ มันเท่ากัน มันเท่ากันในที่นี้ก็คือ ไม่ว่าจะในเรื่องของ เอ่อ หน้าที่การงานหรือว่าความพร้อมทางสังคมก็ได้นะคะ เนี่ย อืม นะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะเนี่ย เขาอยากให้คุณให้โอกาสเขานะคะ เขามองว่าคุณเป็นโอกาสที่ดีในชีวิตเขามากๆนะคะ เขาอยากอยากได้โอกาสค่ะ อยากได้มากๆ อยากได้โอกาสจากคุณนะเพื่อนๆทีมที่หนึ่ง อืม เนี่ยเขา เขากลัวว่า ว่าเขาจะผิดหวังเหมือนกันนะ เขากลัวว่าจะอกหักนะคะจากคุณ เขาเขาก็ เขาก็กลัวเสียใจแหละ นะ Three of Swords อืม หรือว่า มันเป็นความรู้สึกที่เขาคิดว่าเขากลัวว่า เขาจะทำให้คุณผิดหวังก็ได้ด้วยความที่เขามีไม่พอนะคะ คือจริงๆคุณอาจจะไม่ได้ไปคิดขนาดนั้น แต่มันเป็น ความรู้สึกที่เขาคิด ของเขาเองก็ได้นะ อืม จริงๆ เดี๋ยวนะไพ่มัน กลับด้านนะคะ ขอดูนะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เขาชอบคุณมากค่ะ เขาอยากได้รับโอกาสจากคุณ แล้วก็เขาอ่ะก็อยากเข้าหาคุณนะคะ เขาชอบคุณมากนะ เขายอมให้คุณนะคะ แล้วก็ยอมแบบ คือความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณน่ะ นกรู้สึกว่ามันมากกว่าที่คุณรู้สึกกับเขาแน่นอนนะคะ ไนท์ถือเหรียญนะคะ รู้สึกว่านั่นแหละอย่างที่บอกก็คือ เขาไม่มีความมั่นใจหรือว่าเขายังมีความแบบ ดูสถานการณ์ดู มีความละล้าละลังนะคะ ห้าสิบห้าสิบ ที่จะเข้าหาคุณหรือว่าที่จะมั่นใจในความสัมพันธ์นี้หมายถึงว่าเรื่องของความเหมาะสมก็ได้นะคะ แล้วก็ ถ้าเขาไม่ได้บอกคุณในความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณไม่แสดงออกเขานิ่งแบบเนี้ย รู้สึกว่าเขาอาจจะไม่มั่นใจหรือว่าเขาเก็บเอาไว้นะคะ เขาไม่ได้บอกคุณนะคะ แล้วก็เขาอาจจะรอนะคะ เขาอาจจะรอให้เขาเติบโตเป็น ไนท์ถือเหรียญก็ได้นะคะ ตอนนี้เขาเป็นแค่เด็กถือเหรียญนะคะ เขาก็ เขาก็มีความไม่กล้าอยู่อะค่ะนะ เขากลัวว่า อาจจะผิดหวังที่คุณไม่ชอบเขาหรือว่า อืมอาจจะเป็นความรู้สึกที่ เขากลัวว่าเขาเขาไม่พร้อม มีดีไม่พร้อมเท่ากับคุณอาจจะทำให้คุณเสียใจผิดหวังดูแลคุณ ได้ไม่ดี คือคุณน่ะเป็น The Emperor นะคะ ทุกคนทีมที่หนึ่ง คุณดูแลตัวเองได้ดีอยู่แล้วนะคะ คุณ มีความเป็นผู้นำความมั่นคงนะคะ มี มีทุกอย่างอะค่ะ เขาก็กลัวว่า ตัวเขาเองเนี่ยจะดูแลคุณได้ดี ไหม นะ เท่าที่คุณดูแลตัวเองหรือเปล่านะคะ ประมาณนี้เลยนะ กี่ใบแล้ว เอาอีกใบหนึ่งนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ อ่าหนึ่งดาบนะคะ อย่างที่บอกคือ เขาค่อนข้างที่จะ อยากจะชัดเจนกับคุณนะคะ แต่ว่า ถ้าเกิด ถ้าเกิดเขานิ่งเงียบไปนะคะ มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่า เขาอาจจะ อยากจะพยายามที่จะตัดใจจากคุณก็ได้นะคะ อืม ถ้าคุณไม่สนใจเขา เขาก็จะตัดใจอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าคุณก็มีใจนะคะ รู้สึกว่าเขาก็จะ ไม่กลัวนะคะ ไม่กลัวหมายถึงว่าไม่กลัวสิ่งที่จะต้องเจออุปสรรคอะไรก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาก็พร้อมที่จะแบบ เอ่อ ชัดเจนกับคุณ อืม จริงจังกับคุณเหมือนกันนะคะ อืม แล้วก็เขาก็จะพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองให้เป็น คนที่ดีขึ้น แล้วก็อยู่ในภาวะที่เป็นผู้นำคุณได้ จริงๆ คนคนนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆ ทีมที่หนึ่งนะ โอเค เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทีมที่สองสำหรับนี้นะ มาดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณ ตอนนี้ ตอนนี้เลยนะคะ ณ เวลากี่โมงคะเนี่ยอัดคลิป อืม เขารู้สึกยังไงกับเพื่อนๆทีมที่สองคะ ว้าว ว้าว สองไม้นะคะ พลังงาน ของเพื่อนๆทีมที่สองใบแรกนะคะ เขารู้สึกยังไงนกรู้สึกว่า เขารู้สึกอยากจะ ทำอะไรที่มันมั่นคงกับคุณอะ อยากจะคบนะคะ ถ้าถ้าคุยกันอยู่ก็อยากจะคบจริงจังนะคะ มีความจริงจัง มีความที่แบบว่า มีการมองการการไกลกับคุณนะคะ นะ คือในอนาคตเขาอาจจะนึก เอ่อ หมายถึงว่า มีคุณอยู่ในนั้นด้วยอนาคตของเขานะคะ อืม ทำไมสิบดาบ ขอดูสิบดาบ สิบดาบ อืม สิบดาบนะคะ รู้สึกว่า เดี๋ยวขอดูพลังงาน สองไม้ สิบดาบ โอเค ก็คือ ถ้าคุณสองคนนะคะ มีการจบกันไปแล้วนะคะ เนี่ย เขารอคุณนะคะ เขารอคุณอยู่ เขาก็เจ็บปวดเช่นกันนะตอนนี้นะคะ เหมือน อาจจะอยู่กันคนละที่อยู่ไกลกันก็ได้นะคะ แต่คือ เหมือนเขายังรอคุณนะคะ นะ ตอนนี้ต่อให้คุณกับเขามันจบกันไปแล้ว เขารอคุณนะคะ คุณเป็นคนสำคัญสำหรับเขานะคะ เป็นคนที่ยังอยู่ในใจเขา เป็นคนที่เขารู้สึกว่า อยากจะ ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะ ถึงแม้ในตอนนี้คุณกับเขาอาจจะ นิ่งเงียบกันไปแล้วนะคะ มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นน้องไม่รู้นะ อืม มันมีความเจ็บปวด อาจจะจบแล้วแหละ อยู่กันห่างไกลกันนะคะ แต่เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยแหละ คือคนที่ ที่จะเป็นคู่ชีวิตของเขา อืม นะ โอ้ ขึ้นมาสองใบเลย ใช่ค่ะ เขา เนี่ย เขาอยากง้อคุณนะ เขารู้สึกดีๆกับคุณ เขาอยากเข้าหาคุณ นะ ณ ตอนเนี้ย มีพลังงานของความอยากง้อ อยากง้อ ขอโอกาส ขอโอกาสให้กับเราได้ไหม อย่างเงี้ย สามเหรียญ อยากจะสานต่อค่ะ ความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าจะ เงียบหายกันไป ห่างกันไป อยู่ๆก็ไม่ได้คุยกันเลย หรือ ไม่ได้จบ แต่แบบนิ่งเงียบนะคะ เหมือนหายสาบสูญนะคะ แล้วก็ไม่ได้คุยกันอย่างเงี้ย หรือว่าในบางท่านจบกันไปเนี่ย เขาก็อยากจะปรับความเข้าใจกับคุณนะ อืม คือ ในในตอนนี้นกรู้แล้ว <laughs> ไม่ใช่นกรู้ คือนกเข้าใจละ เนี่ยนกรู้สึกว่าถ้าคุณเคยจบกันไปนะเขาอาจจะไปลองคุยกับใครแล้วเขาเขารู้แล้วนะคะว่าคุณเนี่ยคือคนที่ ที่เขาอยากจะอยู่ด้วยมากที่สุดนะคะ เลือกที่จะเป็นคู่ชีวิตแล้วนะตอนนี้ก็คือคุณนะคะเพื่อนๆทีมที่สองนกรู้สึกว่าอย่างนั้นต่อให้เขาไม่ได้ไปคุยกับใครหรือว่าเขาไปคุยไป ลองสานความสัมพันธ์กับใครอ่ะเนี่ยเขาได้รู้แล้วนะคะว่า ถ้วยไหนคนคนไหนคือใช่ที่สุดสำหรับเขานะคะ เห็นไหม ก็คือถ้วยนี้นะ เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกคะเพื่อนๆทีมที่สอง Queen of Cup ขึ้นมาจริงๆด้วยนะคะ ก็คือ คุณคือคนที่เขาคิดถึงอยู่เสมอๆนะคะแล้วก็ เป็นคนสำคัญอะค่ะที่ที่อยู่ในใจเขาที่เขาอยากจะ มอบความรักให้นะคะที่เขารู้แล้วว่าใครคือคนที่สำคัญที่สุดสำหรับเขาอะนะ อย่างที่นกบอกอะคือ ไม่ว่าเขาจะไปลองคุยกับใครสานความสัมพันธ์กับใครนะคะ ก็คือไม่ไม่มีคนที่ใช่มากกว่าคุณแล้ว คุณคือคนที่เขาจะเลือกนะคะที่จะเป็นคู่ชีวิตแล้วก็เป็นครอบครัวเดียวกันจริงๆนะคะคุณคือความสุขของเขานะคะเห็นไหม อืม สิบเหรียญ รู้สึกยังไงคะ เขาขอแค่ให้โชคชะตานะคะ เป็นใจเขาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะได้คุณกลับมานะคะเขาไม่ไม่ขออะไรแล้วไม่เอาอะไรแล้วนะคะใครก็ตามนะที่ไม่ใช่เขาจะไม่เอาแล้วเห็นไหมคะ เขาเลือกคุณ คือเมื่อเวลามันผ่านไปอ่ะเขารู้แล้วนะคะว่าใครคือคนที่เขาจะอยู่ด้วยจริงๆ ที่จะ ใช้ชีวิตนะคะวางแผนครอบครัวด้วยกันอย่างเงี้ยอืม พลังงานโดดเด่นมาก นะคะ อืม ขอดูอีกค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะตอนนี้ อ๋อ The Hermit เขาตกตะกอนค่ะเพื่อนๆคือเขาคิดได้นะคะ ถ้าก่อนหน้านี้เขาเคยทำร้ายคุณเขาเคยทำให้คุณเสียใจผิดหวังไม่ว่าไม่ว่าด้วยเรื่องอะไรนะคะเนี่ยเขาเข้าใจแล้วนะคะกับสิ่งที่เกิดขึ้นทุกๆอย่างที่ผ่านมา เขาได้เรียนรู้แล้วเขาได้รับบทเรียนนะคะจาก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เขาตกตะกอนแล้วนะคะ เขาโตขึ้น เขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วนะคะ ในเรื่องของความคิดก็ได้ ประสบการณ์ของเขาสอนเขาแล้วนะคะ ณ ตอนนี้นะ อืม ห้าไม้ ต่อให้คุณไม่ต้องการเขาแล้ว หรือว่าต่อให้เขาจะต้องไปสู้กับใคร หรือต้องไปแย่งคุณกับใครนะคะ หมายถึงว่าณตอนนี้ถ้าเกิดคุณมีคนเข้ามาจีบเยอะอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะพร้อมที่จะสู้เหมือนกันนะคะ เขา เขาอยากจะได้คุณนะคะ คืนมานะคะ The Fool เริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะ เขาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะคะ แล้วก็เขาพร้อมเสี่ยงค่ะ ถ้าหากมันจะต้องมีอุปสรรคนะคะ ที่จะต้องกว่าจะได้คุณมานะคะ กว่าจะคุณจะให้โอกาสเขา เขาก็พร้อมนะคะ อืม โอเค เพื่อนๆทีมที่สองก็จะประมาณนี้นะคะ อืม เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆทีมที่สามนะ ก็จะมีเด็กๆนะคะมาคอยป่วน <laughs> สำหรับนี้นะคะ มาดูกันนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกยังไงกับเพื่อนๆทีมที่สามคะ คืออ้วนขึ้นจริงนะช่วงนี้ อือหือ ไม่เกี่ยวกับโควิดนะคะ เกี่ยวกับตัวเองล้วนๆ <laughs> จริง เอามาดูกันนะคะ เพื่อนๆ ทีมที่สามเขารู้สึกยังไงกับคุณ The Hermit The Hermit ใบแรกนะ รู้สึกว่าเขาอยากจะเรียนรู้ อยากจะให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ อยากจะเรียนรู้ในตัวคุณนะคะ ส่องคุณด้วยนะคะ ส่องแล้วก็เหมือนเป็นการเก็บข้อมูลนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เพื่อนๆทีมที่ เขาชอบคุณแหละนะคะ รู้สึกดีๆ แต่เขาเหมือนกับ อาจจะช้า อาจจะเหมือนไม่ค่อยทำอะไร อ๋อ ชอบเหรอ แล้ว แล้วทำไมแบบนิ่งจังเลย อะไรอย่างนี้นะคะ ในบางท่านก็อาจจะคุยกับคนที่เด็กกว่าหรือผู้ใหญ่กว่าไปเลยก็ได้นะคะ อืม สิบเหรียญนะคะ ณ ตอนนี้น้องรู้สึกว่า ถ้าบางท่านไม่ได้คุยกันนะ ตอนนี้เขาเงียบนิ่งไป นกรู้สึกว่าเขาส่องคุณนะ ส่องคุณแล้วก็ อยากพูดอยากคุย แล้วก็คิดถึงคุณนะคะ คิดถึงเพื่อนๆทีมที่สามมากๆเลยนะคะ อืม อืม นิ่งเหลือเกินนะคะ เอ่อ ราชาเหรียญ นิ่งจริงอะไรจริงนะคะ เนื่องจากเป็น The Hermit กับ ราชาเหรียญนะคะ เขาอะรู้สึกดีกับคุณนะ อืม ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณมันยังมั่นคงอยู่นะคะ ต่อให้เขาไม่แสดงออก ต่อให้เขาเงียบนิ่งหายไปนะคะ เขาก็ยังมีความหนักแน่นนะคะ ในความรู้สึกที่ให้กับเพื่อนๆทีมที่สามอยู่นะ อืม หนึ่งไม้ เขามองว่าคุณคือ ในบางท่านเพิ่งเริ่มที่จะชอบพอกัน เพิ่งเริ่มที่จะแบบ รู้จักกัน สานความสัมพันธ์กันนะคะ ด้วยความที่อาจจะเพิ่งรู้จักกัน เขาก็มองว่าคุณก็เป็น โอกาสดีๆในชีวิตเขาอะนะคะ แล้วก็ อืม เก้าไม้ขึ้นมานะคะ เก้าไม้คืออะไร อืม เขาอะค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยที่จะ กล้าที่จะรักนะคะ เวลาเขาเจอใครนะคะ ที่เป็น เอ่อ โอกาสดีๆที่เข้ามานะคะ เขาก็ค่อนข้างที่จะมีความ เอ่อ ไม่มั่นใจหรือว่ามีกำแพงนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นคนที่แบบ อาจจะ คิดมากในเรื่องของความรักก็ได้ เขาเป็น The Hermit นะคะ คิดมากนะ เขากลัวก็ได้ค่ะ คือเป็นความกลัวความที่แบบอาจจะเคยเสียใจผิดหวังมาก่อนนะคะ แล้วทีเนี้ยเวลาเจอความสัมพันธ์น่ะ เขาก็เลย เอ่อ ต้องใช้เวลาที่จะเรียนรู้นะคะ แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะรีบสักเท่าไหร่นะคะ หนึ่งดาบนะ เขาเป็นคนที่ ชอบอะไรที่มัน ชัดเจนนะคะ ชัดเจน นุ้รู้สึกว่าเขาชอบความชัดเจน ถ้าเขามั่นใจแล้วนะคะ เขามั่นใจในความสัมพันธ์แล้ว เขาก็จะชัดเจนนะคะ ชัดเจนกับคุณว่า เราเป็นอะไรกันอย่างนี้นะ อืม แต่ตอนนี้เขาอาจจะ อาจจะมีคนเข้าหาเยอะก็ได้คนคนนี้นะอืม มีคนเข้าหาเยอะเหมือนกันนะคะมารุมมาตุ้มเขาอย่างเงี้ย อืม Nine of Swords นะคะ เขา เขาไม่ได้อยากรีบตัดสินใจนะคะว่าว่าจะต้อง เลือกใครนะคะคนคนนี้เป็นคนที่ เวลาเขาดูใครนะคะ เขาจะดูดีๆนะคะค่อนข้างเลือกเยอะเหมือนกันนะคะ The Magician นะค่อนข้างที่จะเนี่ยคือเขาเป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะค่อนข้างที่จะเพียบพร้อมเพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกที่จะมีคนเขาเข้าหาเขาเยอะ คือแบบคนเข้าหาแบบ บุกเลยก็มีนะก็คือแบบบุกเลยในที่นี้คือแบบเข้าหาแบบ เข้าหาแบบจริงจังเลยอย่างนี้เลยก็มีนะ แต่เขาเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะชอบอะไรที่เพียบพร้อมเหมือนกันนะคะคนคนนี้นะก็คือ เขาก็ต้องดูคนที่ค่อนข้างที่จะแบบ มีพร้อมทุกอย่างตามที่เขาต้องการเหมือนกันนะคะคนคนนี้นะอืม เขามองความเป็นไปได้ด้วยค่ะนะ ด้วยเหตุด้วยผลนะคะเขาไม่ได้ใช้แต่ความรู้สึกนะคนคนนี้รู้สึกว่า คือด้วยความที่เนี่ยเขาเป็น The Hermit กับ ราชาดาบอยู่แล้วนะคะใช้ความคิดมากกว่าใช้ ความเป็นไปได้ใช้เหตุใช้ผลนะคะ เขาไม่ได้ใช้ความรู้สึกนะทั้ง The Magician ขึ้นมาเนี่ย The Sun ค่ะ เขาอยากเจอคนที่ ที่สามารถที่จะแบบ เริ่มต้นความสัมพันธ์แบบที่มันแบบสมหวังนะคะ มั่นหมายแต่งงานคนที่ใช่จริงๆอะค่ะ นะ เขาอยากได้ความสัมพันธ์ที่จริงจังแหละนะตอนนี้ถามว่าเขารู้สึกยังไงคุณรู้สึกว่า เขายังอยู่ในช่วงของการเรียนรู้เพื่อนๆทีมที่สามอยู่นะคะดูใจนะคะดู เรียนรู้นิสัยใจคอกันนะคะเหมือนคบกันไปคุยกันไปก่อนเขาไม่รีบในความสัมพันธ์ถามว่ารู้สึกยังไงคุณก็เป็น The Sun ของเขานะคุณก็เป็นแบบ เป็นพลังงานที่ดีเป็นคนที่เขารู้สึกว่าใช่นะคะเป็นพลังงานบวกเป็นความสดใสเป็นความน่ารักเป็นความอบอุ่นอย่างเงี้ยคือคุณอะใช่สำหรับเขานะคะ อืมใช่สำหรับเขา คนที่เขาอยากจะ คบด้วยคุยด้วยนะคะ จริงจังด้วยอย่างเงี้ย แปดดาบนั่นแหละก็มันก็อยู่ที่ รู้สึกว่าเขา เขายังไม่หลุดพ้นจากความกลัวอะไรบางอย่างนะคะ เอ่อความกลัวกลัวอะไรบางอย่างที่นกบอกก็คือเนี่ยแหละเขาอาจจะเคยเสียใจผิดหวังนะคะกับความสัมพันธ์มาก่อนเขาก็เลยเหมือนกับ สร้างกำแพงนะคะสร้างกำแพงขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ ก็เลยแบบ กว่าที่คุณจะ ชนะใจเขาได้นะคะ ก็อาจจะต้องเนี่ยค่ะ สู้กับกำแพงเขาหน่อยนะแต่ก็คือความเป็นไปได้ก็คือคุณจะชนะใจเขาอยู่แล้วนะคะเขามีหนึ่งดาบ ต่อให้มีอุปสรรคหรือเขามีกำแพงคุณก็ชนะใจเขาได้นะคะตอนนี้ก็คือคุณชนะใจเขาไปแล้วแหละแต่มันก็ยังมีความกลัวอยู่บ้างนะคะเขาก็มองคุณถึงขั้นเป็นครอบครัวแล้วนะคะอืมมีความรู้สึกที่มั่นคงให้กับคุณนะคะ อืมแต่ตอนนี้ที่เขาแบบอาจจะช้าหรือไม่รีบในความสัมพันธ์ก็เพราะเขาอยากจะมั่นใจนะคะมั่นใจแล้วว่าคุณเนี่ย โอเคใช่แล้วจริงๆนะคะเขาก็จะ ชัดเจนกับคุณตัดสินใจที่จะแบบ ทั้งการแสดงออกหรือว่าคำพูดนะคะเขาก็จะคุยกับคุณพูดกับคุณให้มันชัดเจนไปเลยนะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทีมที่สามนะคะจะ ทลายกำแพง นะคะ ของเขาไปได้นะคะแต่หนูรู้สึกว่ายังไงคุณก็ทำได้คุณชนะใจเขาแน่นอนนะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่สามนะคลิปนี้ยาวเลยนะคะ ก็ยังไงเจอกันใหม่ในคลิปนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมรับฟังค่ะสวัสดีค่ะ